สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 18 มิถุนายน 2568 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ ชาวนาไม่เชื่อว่า ไร่ละ 2,000 รัฐบาลจะจ่ายได้ อันนี้ข้าวนาปีนะครับ ที่บอกว่าจะมีการช่วยค่าเก็บเกี่ยว ปีการผลิต 2568 นี้นะครับ เพราะว่า ไร่ละพันนาปรัง ตอนนี้รัฐบาลยังไม่จ่ายเลย ส่วนไร่ละ 2,000 ชาวนาไม่ค่อยเชื่อ นะครับ ประเด็นนี้เกิดจากครับเมื่อวานนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2568 มีการประชุมคณะอนุกรรมการ บริหารจัดการข้าวแห่งชาติด้านการตลาด หรือชื่อย่อว่าคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการตลาด 17 มิถุนายน 2568 เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะครับมีการประชุม หลังการประชุมนะครับ นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว ก็มีสื่อข่าวดังๆเอาไปลงข่าวแล้ว โดยนายปราโมทเจริญศิลป์ระบุว่าที่ประชุม คณะอนุกรรมการนบข.ด้านการตลาด จะ เสนอให้มีการช่วยชาวนานาปีนะครับนาปี ปีการผลิต 2568/69 จะช่วยไร่ละ 2,000 ครัวเรือนละ 10 ไร่ สูงสุด 20,000 บาท หรืออาจจะช่วยมากกว่านั้น อาจจะถึง 25 ไร่ก็จะต้องพิจารณากันใหม่อยู่ แต่เบื้องต้นไร่ละ 2,000 นะครับ อันนี้นายปราโมทเจริญศิลป์ นายกสมาคมชาวนาแห่งประเทศไทยนะครับ นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว แล้วก็อีกประเด็นก็คือ ประเด็นไร่ละพัน ช่วยนาปรัง นายปราโมทเจริญศิลป์ก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ทางที่ประชุมคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการตลาด ได้มอบหมายให้ กรมการข้าวกระทรวงเกษตร ไปดำเนินการชงเรื่องเข้าที่ประชุม คณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิต ได้พิจารณาเร่งประชุมเพื่อจ่ายชาวนาต่อไป นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าไร่ละพันนาปรัง ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการตลาดนะครับ จะเป็นหน้าที่ของ คณะ อนุกรรมการนบข.ด้านการผลิต คณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตนี่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานนะครับก็สรุปแล้วไร่ละพันพี่น้องชาวนาปรังยังรอนะครับตอนนี้รัฐบาลยังไม่ได้จ่ายรออะไรครับ รอให้มีการประชุมชงเรื่องก่อนประชุมมาจากคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตก่อนนะครับ ประชุมว่า จะช่วยไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่สูงสุด 10,000 บาทจะมีชาวนาได้รับผลประโยชน์กี่ครัวเรือนจะช่วยกี่ไร่ ใช้งบประมาณเท่าไหร่อันนี้จะมีการประชุมกันในระดับคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตก่อน หลังจากนั้นก็จึงจะมีการชงเรื่องเข้าที่ประชุมนบข.ต่อไปเมื่อที่ประชุมนบข.เห็นชอบตามที่คณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตเห็นได้ชงเรื่องไปนบข.เห็นชอบเมื่อนบข.เห็นชอบก็จะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อคณะรัฐมนตรีต่อไปเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติจึงจะจ่ายได้ สรุปแล้วไร่ละพันยังมีขั้นมีตอนอีกมากมาย ก็จะได้เมื่อไหร่ยังไม่ทราบต้องรอ ที่ประชุมคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตประชุมกันก่อนนะครับ ส่วนประเด็นไร่ละ 2,000 บาทอันนี้เป็นเรื่องของนาปีปีการผลิต 2568/69 นี่มีการ พูดคุยกันแล้วในที่ประชุมคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการตลาดเมื่อวานนี้ 17 มิถุนายน 2568 โดยนายปราโมทเจริญศิลป์นายกชาวนาและเกษตรกรไทยก็ระบุว่า จะมีการชงเรื่องเข้าที่ประชุมนบข.เป็นลำดับถัดไป จนถึงคณะรัฐมนตรีอนุมัตินั่นแหละเพื่อเร่งรัดให้เกิดมาตรการไร่ละ 2,000 ให้ทันภายในตุลาคม 2568 ที่จะถึงนี้อันนี้ก็เป็นการเปิดเผยของ นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยซึ่งได้เข้าร่วมประชุมกับคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการตลาดด้วยซึ่งคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการตลาดประชุมกันเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 68 เมื่อวานนี้มี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานนะครับ นายพิชัยนฤทธพันธ์นะครับ สรุปแล้วไร่ละ 2,000 นะครับ กว่าจะได้จริงๆนั้นก็ต้องรอไปตามขั้นตอนอีกก็คือเบื้องต้น ที่ประชุมคณะ อนุกรรมการนบข.ด้านการตลาดเห็นชอบตามนี้แล้วขั้นตอนต่อไปต้องชงเรื่องเข้านบข.ขั้นตอนต่อไปก็ชงเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติด้วยล่ะจึงจะจ่ายส่วนตอนนี้ เป็นเพียงขั้นเริ่มต้นนะครับ เป็นเพียงขั้นเริ่มต้นที่มีการประชุมกันในระดับคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการตลาดนะเมื่อวานนี้ 17 มิถุนายน 2568 นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้ถึงแม้ว่าข่าวจะออกสื่อไปแล้วนะครับ สำนักข่าวชื่อดังยกตัวอย่างฐานเศรษฐกิจก็ลงข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ช่อง YouTube ของเรานี่ก็ไปอ่านข่าวจากสื่อฐานเศรษฐกิจก็นำมาเล่าให้กับพี่น้องชาวนาฟังต่อ แต่อย่างไรก็ตาม พี่น้องชาวนาก็ไม่เชื่อว่าไร่ละ 2,000 รัฐบาลจะจ่ายได้ เพราะขนาดไร่ละพันนาปังตอนนี้ยังไม่จ่ายเลย ส่วนใหญ่ก็มีข้อคอมเมนต์มาว่าแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ